สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็วันนี้นะครับเรากลับอยู่กันในเกมนะครับก็ได้ผมวันนี้ครับเราก็มาเป็นลักกี้บล็อกกันนะแล้วตอนนี้ก็กับพี่บอยkyoyakunch ครับผม <laughs> ทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ยมุกเดิม <laughs> ก็วันนี้นะครับเรามาเปิด Lucky Block YouTuber กันนะครับผมนะฮะวันนี้เราก็มาสู้กับ BedRock กันนะพี่มันจะสู้กับ BedRock กูขอไปหลายคลิปแล้วก็เลยวันนี้มาสู้กับให้นะ
เบนล็อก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 อะไร
เออ เออสู้แล้ว เอากล่องไปนี่เอาไป
ทำไมกล่องใหญ่
ตามวิธีของเราเราจะต้องแบบแลกก่อนเปิดมาปึ๊บ เอ้าชิบหายแล้วกล่องไหนกล่องกูเนี่ย
ก่อนเอาเอาเอาเล่นกองโกเลย
เออเออหนึ่งสองสาม ไหนนี่ ไหนว้าย บอยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยเฮีย
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
แล้วจะออกยังไงแล้วมึงจะออก
หายใจไม่ออกเออ
เอกูตายก่อน
ทำทำไมอ่ะ โอเค
มึงอ่ะ
เราไปเปิดโอ๊ย
เฮ้ย
เราไปเปิดตะวันดีกันเลยค่ะนะฮะอะไรอ่ะ หุย โอ้โหอย่างสวยอ่ะจัดการฮาร์ดแวร์จัดหาฮะ โอ๊ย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 
อ๋อค้าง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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่เอ๋
อ้าย บอยมันมันกำลังดูดเราโอ๊ย
ฆ่ากูเหอะ
อ่อนแอวะเนี่ย
ฮะไม่แต่โอ้กดอะไรแล้วตอนนี้
เปิดเปิดใกล้ๆดีกว่าเอ้ยเสียงโชคมาเรามาโยนกันวิวตา
ดื้อ
เอ้าชิบหายแล้วเสียงโชคไม่ได้มัน
ที
คือคืออะโอ้อย่างเยอะเลยคือมันไม่สามารถเสียงโชคได้เพราะว่านั่นนะฮะ
โอ้ กูเกลียดปฏิกูเกลียดปฏิกิริยามึงอะโอ้อย่าเยอะเลย
เอ้า
ไอ้เหี้ยคนเกลียดเลยสัตว์
อะไรล่ะเฮ้
คนเกลียดเลยไอ้
พัว damage ห้าคือไอ้บล็อกบล็อกว้ายบอยยืนทำไรอ่ะยืนนิ่งอ่ะ
กูค้างเออ
ปึ๊บ ได้พัวอีกแล้วน่าจะพัวเดิมเนี้ยนั่นไงพัวเดิมจริงด้วยทิ้งไป
มันมาไม
ไม่เฮ้ยได้ดาบมาดาบยูทูบเบอร์ซอฟไอพี่
่ จัดการมันเลยมิสเตอร์ทีเออ
ย่า ย่าเออ
ไม่แล้วมิสเตอร์ท
ธนูสะท้อนกลับ
ี
ไม่โอ้ชิตเอาไม่
เดี๋ยวนะ โอ้ ย
เอื้อไอเอื้อ
ไอ้เดี๋ยวอ้าอีกตัวหนึ่งอ้า
ย่า ย่าโอ้ย เอื้อ ไอชิบหาย โอเค
มันมี
มา
มันมีสองตัวมิสเตอร์ที
ต่อ ชุดเกาะรู้แล้วโอ้ได้ชุดเกาะเพชรมาเฮ้ยแวบๆนึกว่าจะตีเรา อะไรเนี่ยว่างเปล่าหรือว่าดอกมันดีวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว
งอมเรา ปั๊บปั๊บปั๊บ
บอย ทำไมไม่ระเบิดอ่ะทำไมไม่ระเบิดกูอ่ะเอ้า อะไรเนี่ย
กูกลัวเป็นเพื่อน
ไม่ได้ทำเลย
กูเป็นเพื่อน creeper
พี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ปึ๊บ
ที
จะมีกล่องที่โชคดีกับโชคร้ายเหรอ
บวกลักกี้บล็อกไม่ได้นะ ทีบวกบวกไม่ได้
เออเออเฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่นี่ดูนี่ทีทีดูนี่ทีดูนี่นี่นี่
ฮะ
นี่นะเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้อ่าไปก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้หนานี้
เออ วัดอะ
ยาเสียงโชคนะเอ้า
แต่ แต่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 โลกนี้ก็ดีนะโอ้
<laughs> คือมันไม่ดีตรงที่ถ้าเราได้ที่ที่ที่สุ่มของอ่ะมันจะไม่มันจะไม่ให้เราโยนอะไร
นี่ทีที มันมันเนี่ยบอกร้อยนะลองรอเปิดดู
อ่ะ เออว่ะเกลืออันนี้ลบร้อยนะอันนี้ไหนลองบวกสิ
นี่ก็ปกติใช่ไหม
อ้าวมีเอฟเฟกต์นั่นไงเผลอไปโยนเล่นจบเลย <laughs> เอ้ยเจ้าเหรอยายาอ่าไฟเบอร์อ่า
เอาละเอาละเอาละ
อ่าอ่าเอื้ออ่ะจากแล้ว
ขนาดผมไม่มีชุดนะผมก็ยังชนะกูเก่งไงเฮ้ยเฮ้ยลืมไปว่าผมเฮ้ยผมลืมไปผมจะไม่สู้คนเนอะ
ตีก่อนไหมล่ะ เฮ้ย lucky block ยูทูบ
ยูทูบเบอร์
ปึ๊บ อะไรเนี่ย lucky potion เหรออุ้ยเยี่ยมได้ lucky potion แล้วเว้ยเอ๊ะอ้าว อันนี้เหมือนเดิมนะจะมีโชคร้ายกับโชคดีโอ๊ย
ครับ
<laughs> นี่ไงมันมี lucky block ไว้เนี่ยคือผมลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยนี่ไงมีไม่ไม่มีโอ้ยต้องสูงกว่านี้อีกบล็อกหนึ่งนะฮะ
ครับ
ที่ผมเปิดข้างบนเนี่ยเพราะว่าผมเผื่อแบบมันได้ที่ที่สุ่มน้ำไงเราจะได้โยนได้นะครับ ปึ๊บโอ้ย
อ้าวกูติดแล้ววะ
บอสอีกแล้ว
ตาบอด
โอเคเพื่อไม่ให้เราแบบเปิดลำบากผมก็เลยไปนั่งวางมานะครับเนี่ยให้มันสูงๆนะมันจะได้แบบเสี่ยงโชคได้นะครับผม
อ๋อ
มาเปิดกันต่อสรุปก็คือห้ามบวก lucky block โอเคเราก็จะไม่โหวตนะครับเก็บไว้ปึ๊บ ไหนลองบวกดีกว่าเผื่อบอยโกหกนี่ มาบวกแล้วได้แปดสิบชึบนั่นไงบอยของดีบวกได้เนี่ยบวกได้ของดี
หืม แล้วกู กูบวกกูบวกร้อยเปอร์เซ็นต์สามอันอะกูเปิดได้แต่กระดูกอะ
แต่อันนี้บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ อย่างเงียบสิใจคอไม่ทีนะ
อะไร
<laughs> มาเรามาดูของข้างในกันดีกว่าปึ๊บกล่องแรก
ว้า
obsidian กล่องต่อไปว้าย ไม่ได้แดกหนูหรอกค่ะเพราะหนูแบบเชี่ยวชาญแล้วก็ว่องไว อะไรเนี่ย ไอ้ น้อยเนี่ย ไอ้ขวาน damage สิบห้าเอ้ยน้อยเนี่ยก็นักนะ เออ
โอ้ครับ
ทิ้งขวานไปนะเพราะว่ามันทำให้เราเดินช้าโอ้ยเพชร
แทนที่นายจะหนีนายก็โอ้ได้เสียงได้เสียงโชคไม่นะ
ไม่ใช่เพชรดีกว่า โอ้ โอ้ โอ้ดาบ damage สิบโอเคดาบ damage เอ้ยดาบยูทูบเบอร์อันนี้อ๋อโอเคเราลองบวกดูนะครับนี่ไงได้ร้อยบวกแล้ว เอาไว้ตีบอยเล่นนะฮะยามเหงาเหงา แต่ตอนนี้เริ่มเหงาแล้วอะ เอื้อโอเค
เหงายังไงเหงาอุ้ยกูได้อันนี้ด้วย
วาย เฮ้ยไอวิญญาณยิงไม่ได้
กูชนะแล้วที ทีกูชนะแล้ว
ชนะอะไร
กูชนะมึงแล้วดูสิ
ย่าอ้าย นี่ทำไมไปตีกันไม่ได้วะเนี่ย
ไอ้ค้าง
อ้ายขางอะ
เอ้า
เอ้า
อยู่ๆก็ตาย
เอ้า what the
ข้างหลังข้างล่างกลัว
สมหน้าเครื่องรางหายวายวายวายสมน้ำหน้า
เอ อ
วายวายวาย
แต่กูยังไม่เคยได้ของไอ้นี่เลยอะจาก Lucky Block นี้
อ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ เอ้ยไอผีมันฆ่าไอตัวเล็กนี้มันฆ่าเราอ่ะมันมันตีเราอ่ะไอที่มันบินอ่ะโอ้โอ้ยขายอีกแล้วได้เลยเนี่ยโอ้ยได้แต่หัว
Lucky Block ยู ยูทูบ ยูทูบ ยูทูบคีเปอร์
ไอแว็ก ไอแว็กมันฆ่าเราไม่รู้มันคือตัวอะไรนะฮะเหลือห้าสิบเจ็ด
มึงเหลือกี่อันอะ กูไม่ได้จะบอก
อะไร
กูเหลือสามสิบ
<laughs> เอื้ออ้าโอเคฮะบ่อยบอยรีบไปเราไปรีบ ปึ๊บโอ้ยอีกแล้วอีฮีโร่บายจะเปิดข้างบนดีๆไม่ได้เอ้ยฮีโร่บายอย่าฆ่าเรานะเราขอเปิดข้างบนเถอะ
ไม่ค้าง
ปึ๊บไอซอมบี้อีกแล้วบ๊อบ บ๊อบ บ๊อบหมา หมามึงเนี่ยไอ้บอย โอ้ย
อย่าฆ่าหมากู
โอ้ย
อย่า
ไอหมาเวน
ฆ่าหมากูทำไมเหลือสามตัวเลยมึงฆ่าหมากูเหรอ
สมหน้า เออ
มึงฆ่าหมากูเหรอ
อย่ามายุ่งกับหนู อย่ายุ่งกับกูไปไอ้ แล้วคุณจะได้ขึ้นไปตอนไหนเนี่ย
ตายเองเถอะ เออกูตาย
เออเออเออไอ้โอ้โหทางขึ้นหนู โอ้ยขึ้นก่อนดับไฟดับไฟ โอ้ยขึ้นขึ้น ปึ๊บแอปเปิลทองแอปเปิลทองโอเค โอเคได้ขวดยาเสี่ยงโชคมานะ เป็นโชคร้าย มันก็เป็นโชคร้ายเออ
ปลานี่
ปลาอะไรบอย
ปลาสปริงยา
บอย
อะไร
ถ้าปลาจมน้ำปลาจะหายใจออกไหมอ่ะ
ว่า เรื่องนี้ก็หลักวิทยาศาสตร์ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้เลยจริง
<laughs> เหรอ
มันเป็นมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ไม่รู้อ่ะมันอธิบายยาก
โอ้ย สรุปกูต้องมานั่งทรมานเปิดเหมือนเดิมโอ้ย
มึงต้องไปถามนักวิทยาศาสตร์ มึงต้องไปถามนักวิทยาศาสตร์เลยจริงคำถามเนี้ย
มันต้องขนาดนั้นได้เหรอวะ
เออเออคำถามระดับชาติเลยนะเว้ยอันเนี้ย
เออระดับชาติระดับชาติ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ซอมบี้ ดาบ damage แปด
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวทำไมตัวนี้มันกลัวหมาวะ
อะไร
ไอ้ skeleton สีดำอ่ะมันกลัวหมามันวิ่งหนีหมากู
ไม่แน่มันอาจจะกลัวหมาก็ได้เราอาจจะแค่ไม่รู้
เพราะมันเป็นกระดูก มันเป็นกระดูกไง
เออเนาะเกี่ยวอะไรวะ โอ้ย
เอ้าก็หมามันชอบกินกระดูกไงเอ๊ะไม่ชอบดิเขาปกติเขาไม่ให้กินกันดิแต่มันไม่ทิ่มกระเพาะ
ใช่แต่ในเกมเขาชอบกิน โอ้ยค้าง
เออค้าง
โอ้ ยได้แต่ไอ้พวกนี้เนี่ยแล้วพอได้มันมันก็จะเดินขึ้นมา
โอ้ย
ปิดทางไม่ขึ้นแล้วแม่งเอ้ยเดินขึ้นมาจังเลยขออยู่ส่วนตัว โอ้ย
อยู่คนเดียวอยู่ลำพังว้าว
อยากอยู่คนเดียวหืมแหมทีนี้ไม่เปิดข้างบนได้มีเสียงโชคเลยนะ
วิเจอ YouTube อ่ะ
อืม โอเคเราบวกกล่องหกสิบนะมาประมาณยี่สิบกว่ากล่องมาดูซิว่าจะได้อะไร เอ บี ซี
กูมีกูมีทั้งหมากูมีทั้งแมว
ลงไป แต่แมวมึงกัดไม่ได้ว่าเสียใจด้วยนะ ปึ๊บ
แต่แมวกูขู่สกิลแต่แมวกูขู่นั่นแหละนะ
คู่อะไร
creeper
คลิป <laughs> เหมือนมันคู่มันอยู่เฉยๆมันก็หนีละเหงาจังเลยอ่ะมาเปิดด้วยกันมา
ไอแมวโง่ แมวโง่ ช่วยกู
มาเปิดอ้าวแล้วกูจะทีพีมาหามึงทำไมเนี่ย ได้ยามาครับเยี่ยมเยี่ยมยาคิโอชั่น
มี
แมวยงตายเอ้ย เอ้ยเอ้ย
มึงฆ่าแมวกูได้ลงคอเลยเหรอ
ขี่ม้าขี่ม้าไม่ได้โอ้ยติดติด ติดเค้กขี่ม้าไม่ได้อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ
คุณทำอะไรมาผม
อีกแล้วเหรอ อีวิล
ค้างเหี้ยค้างจังเลย
อีวิลมิสเตอร์ทีคุง อีวิลมิสเตอร์ทีคุงอย่ามายุ่ง
แต่การมันคนคนที่เป็นอีกทีกูจะฆ่าหมดเลยสัตว์
แมวกัดมันแมว พลังดาบพิฆาตอ่าวายแมวมึงตายสมหน้าวายวายวายโอ้ย ยาอันนี้ยาธรรมดานะเราไม่ต้องไปเก็บ โอ๊ย ไออีอ้าวตายเฉย <laughs> เฮ้ยมัน drop หัวเราด้วยอ่ะ บอย
ฮะ
look at that หัว
ว้าว so cool นี่
<laughs> โซคู่
so cool ว้าว
ไม่ได้เสี่ยงโชคกันเหรอวะเนี่ยฮัลโหล บอยมีด่ายูทูบเบอร์ลัง
ไม่มีไม่มีเฮียอะไรเลย
เออ หลังหลังบอยเอานี่ไปหลัง drop ให้แล้ว lucky potion <laughs> เดี๋ยวนี่ไงใครได้เสี่ยงโชคอ่ะบอยเอ้ยนี่ไงได้เสี่ยงโชคแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปโยนข้างบนดูนะว่าจะได้อะไรกัน
ไม่เกลือ
ปึ๊บปึ๊บ อ่ะโอเคดูกันนะฮะ
กูไม่เข้าใจเลยทำไมต้องเปิดได้แต่ตัวละครพวกนี้กูไม่เข้าใจอ่ะ
นั่นไง ได้เกลือจริงๆด้วยถามมันสิทำไมได้แต่ได้ตัวละคร
เออไม่เข้าใจ
อ่า
โอเคผมก็เปิดเสร็จแล้วนะผม
อันนี้แรงกว่านะเราก็เก็บไว้เราทิ้งดาบเพชรไป
มึงเหลือกี่อันนะ
เหลือสิบเจ็ดกล่องใกล้หมดแล้ว
โอเค
โอเค มาจะได้อะไรกัน ยังไม่ได้ชุดเกราะเลยอ่ะคือแบบได้แต่พวกแบบยากับดาบนะครับ อ่ะ ปึ๊บโอ้ยยา popular โอ้ โอ้ popular โอ้ อ้าว ออกไป เลิกลำไยแล้วเออโอเคบอย
อะไรนะ
ถ้าบอยก็บอยฆ่าพวก monster บอยก็ได้ชุดเกราะเหมือนกันนะเสี่ยงโชคแล้วว่ะ ไป
กูไม่มีชุด
เราไปเสี่ยงโชคกัน
ลักกี้บล็อกนี้เป็น lucky block ที่น่าเบื่อ
โอ้โห โอ้โห โอ้ยแต่ lucky block ก็ไม่ค่อยเดินเมื่อไหร่นะจะมีของใหม่ๆที่เดินไม่ได้เยอะเลย เช่น
กูเปิดได้แต่ของกาก
โอเคตอนนี้เก็บไว้ปลาแล้วกันอีกแล้วเหรอ Gaming with Jen จะมาให้ครบกันทุกคนเลยใช่ไหมครับเนี่ย ได้เสื้อเกราะมาแล้วนะฮะ
มาทุกคน
บอยเสื้อเกราะครบเสร็จละ
สวยพี่สวย
ปึ๊บโอเคเอานะเสียงโชคนั่นไง ไม่คิดว่าจะได้เสียงโชคนะฮะหนังสือ Diamond Diamond Wolf Box The The U What the fuck <laughs> โอ้ยซอมบี้ยูทูบเบอร์บ๊อบ เอื้อโอเค ดาบบ๊อบ damage แปดเองโคตรเบา ปึ๊บเสื้อเกราะโอ้ เสื้อเกราะธรรมดานะฮะนั่นไง ใช่จริงๆด้วย มาใกล้หมดแล้วกล่องสุดท้ายชิดึบนั่นไงเกลือทุกกล่องยันกล่องสุดท้ายเดี๋ยวเราไปจัดของเราไปสู้กับ BedRock กันเลยดีกว่า <laughs> เอาเลยครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วนะเพราะว่าจะไปสู้กับ BedRock กันแล้วนะผมก็ทำตามคำขอนะก็ถ้าทำตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์พวกพี่ทั้งสองคนนะครับผมส่วนช่องพี่บอยก็ตั้งที่ช่องเหมือนเดิมเนาะบอยบอยมึงปาทำไมเนี่ย
ก็นึกว่าเป็นบวก
ไม่ต้องปาบวกมาปาโชคร้ายทำไมเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงไปสู้ขึ้นมาก่อนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งขอปายาดีๆก่อนอ่ะอันนี้ยาดีนะ
เออ กู
โอเคเราปาให้หมดเลยนะครับแล้วก็กิน
เออ
lucky potion ด้วย
โอเค
ปึ๊บส่วนธนูผมไม่ได้นะเพราะไม่มีลูกธนูนะยิงออกยิงยิงไม่ออกพอแล้วก็ไปสู้กันเลยไปไม่ BedRock จะโหดแค่ไหนกัน BedRock มาแล้วว้ายว้ายโอ้โห BedRock แบบตีเราไม่เข้าอะครับแต่ก่อนเราก็จะแตกแล้วเนี่ยไม่ BedRock เอื้อเอื้อเอื้อไอ BedRock ไอ BedRock ไอ BedRock กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูอยู่มันอยู่นี่ จัดปลายาโหดนะผมเรียบร้อยฮะแมวแมวใครตายก็ไม่รู้ครับจังหวะนี้
แมวกู
ยังไงครับยังไงครับโอ้โห BedRock จังหวะนี้ขอขอเสียงพากย์ BedRock หน่อยครับผม โอ้โห
โอ้ยมันฆ่าแทนที่นายจะหนีนายกลับมาหาฉันอย่างนั้นเหรอ
ถ้าไม่เข้าไปก็ตีนายไม่ได้เลยสิ อึบอึ
โอ้โห
ไอ้ BedRock
แน่จริงก็เข้ามา
กินบนทอง ลองดับยูทูบเบอร์ของเราหน่อยนะฮะร้อยบวก ยา ยา
เฮ้ยทีผมมีผมมีเรื่องจะพูดว่ะ
อะไร
เราฆ่าเราฆ่านี่เสร็จกัน
ยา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  ยา
ปั๊บ
ยายา
ปั๊บปั๊บ
เป็นไงล่ะ BedRock ฮ่าฮ่านายมันอ่อนหัดนี่ลงไฟไปเลยมันจะทรมานมันจะวะ
เฮ้ยมันจะยิง
<laughs> เฮ้ยก่อแตกก่อแตกก่อแตก
เออ
เอื้อใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
เอากูติดยากูติดยามุมแทนเฉยเลย
<laughs> ย่าปิดท้ายย่าเรียบร้อยครับ BedRock ตายแล้วเย
เออ เอ อ กูไม่ได้จะกูไม่ได้จะบอก
่ อะไร
จำเมื่อก่อนที่เราสู้กับน้องน้ำใช่ไหม
อะไรได้นะอะไรนะ
จำครั้งก่อนที่เราสู้กับน้องน้ำได้ใช่ไหม
ทำไม
มันเป็นโมเลกุลใช่ไหมแต่เนี้ยเป็นบล็อกไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเราฆ่ามันได้ไงวะ
ก็ถ้าฆ่าไม่ได้ก็ไม่สนุกไง <laughs> ว้าย
ไม่จริงนายโกหกคนดู
ไม่ได้โกะ
นายมันเป็นปีศา
ฆ่าไม่ได้ก็ไม่สนุกยังไงล่ะ
จ นายมันเป็นปีศา
เดี๋ยวฆ่าไม่ได้เดี๋ยวไม่สนุกครับตอนแรกก็จะทำเหมือนบอยเลยที่แบบให้มันฆ่าไม่ได้แหละแต่โกคลิปไม่สนุกนะครับก็เลยเออไม่เป็นไรงั้นให้เราฆ่าได้ละกันนะครับนั่นแหละโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้
จ มึงก็ปีศาจ
พูดมากพูดมากมึงมาสู้กูต่อเลยมา
มึงปีศาจ
มา
มาดิมามาดิมามาดิมา
แต่ประเด็นคือกูเคลียร์เอฟเฟกต์ยากูไปแล้วไง มา
มาดิมามาดิมา
มามามามันกิน Lucky Potion เหรอแล้วไงแล้วไงแล้วไงฮะแล้วไงแล้วไงแล้วแล้วแล้วไงแล้วไง ฮะ โอ้ยจะตายมันมี
อุ้ยอุ้ย
Lucky Potion โอ้โหเราเคลียร์เอฟเฟกต์ไปแล้วเป็นไงล่ะเจ็บละสิ
ไม่เจ็บเป็นเรื่องกูเลยเต็ม
กูเนี่ยเจ็บ กูเนี่ยเจ็บ
เอาล่ะเอาล่ะ
เอ้ย ตายแล้ว ไม่ได้เกียร์เฟกเลยโอเคไม่เป็นไรนะ ก็ถ้ากับยีใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้พี่ถอนได้เพราะผมจะชอบพี่แล้วก็ได้คลิปเหมือนเดิมเนาะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย
มาดู stream ผมสาวด้วย